ค่ะ
ครับ
นี่ก่อนเลย
สวัสดีครับผมริวภัคภูมิจิตพิสุทธิ์ศิริครับ
สวัสดีค่ะแซมมี่ซามันธาเมลลี่โค้ชค่ะ
ค่ะพายอาพันนินชาญมนูนค่ะ
วันนี้มาบวงสรวงค่ะเป็นโปรเจกต์ Seven Project ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของเรานี่คือเป็นอะไรใน Seven Project บ้างเอ่ย
เป็นหนึ่งเรื่องในเจ็ดเรื่องค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็น
หนึ่งเรื่องในเจ็ดเรื่องนี่คือเป็นยังไงเรื่องของเรานี่คือ
คือ
อ๋อ
มันจะเป็นหนึ่งในเจ็ดเรื่องที่ อ่าสร้างมาจากเพลง ของแต่ละคนคือในแต่ละเรื่องอะครับจะมีเพลงประกอบของมันคือเราก็จะ อ่า ในแต่ละเรื่องอะก็จะอ่าเอามาจากเอาเอามาจากตัวข้อความเนื้อเพลงนั้นความหมายของเพลงนั้น
ซึ่งเพลงของเรื่องเราก็คือแด่ความคิดถึง
ๆใช่
ก็จะออกแนวดราม่าหน่อยๆค่ะ
ครับผม
และแต่ละคนเอ่อแสดงเป็นอะไรในเรื่องนี้ หรือว่าเป็นตัวเราเองหรือยังไง
โอ้โห
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
พายอาค่ะก็รับบทเป็นใจดีในเรื่องก็จะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่ซิ่วมาอยู่คณะนิเทศ
ค่ะก็รับบทเป็นพราวนะคะก็เป็นนักศึกษาเหมือนกันค่ะเป็นจริงๆพวกเราเป็นเพื่อนกัน
ครับ
อ่า
รับบทเป็นแท็กครับก็คือเป็น เป็นแฟนเก่าพราว
อ่า
ที่เหลือเดี๋ยวให้ไปตามกันอีกทีหนึ่งดีกว่าว่าเป็นยังไงแล้วก็อยากบอกอีกนิดนึงคือแบบว่าผมมีโอกาสได้แบบว่ามีส่วนในการเขียนบทเรื่องนี้ด้วยก็คือเราตอนตอนแรกที่ได้รับโจทย์มาเราอยากให้ เราอยากเปลี่ยนบุคลิกของพี่แซมมี่ซึ่งแต่ก่อนเราก็เห็นแต่เล่นในแบบบท comedy ตลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็อยากลอง ลองเปลี่ยนดูให้มันแบบว่าจาก จากแบบเขาแบบตลกมาตลอดเนี้ยอยากลองเห็นเขานิ่งๆบ้าง
อืม ดูดูหน้าพี่อย่าง <laughs> ดูหน้าพี่อย่าง
แล้วเป็นไงบ้าง
คือรำคาญนั่นเองอยากให้เรานิ่ง
อยากให้นิ่งๆบ้างไม่ใช่แบบว่าให้รำคาญคือแบบว่าอยากอยากเห็นในอีกมุมหนึ่งที่พี่แซมมี่ได้อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้
ๆอ่า
เป็น feel แบบพวกเราแบบเปลี่ยน character อะค่ะ
นอกจากเราสามคนแล้วมีใครมาร่วมด้วยไหมคะเรื่องของเรา
ในเรื่องของเราไม่ค่อยน้อยมาก
ในเรื่องของเรา
อ๋อจะมี
อ๋อมีเพื่อนนิดหน่อย
ใช่ในเส้นเรื่องของคนอื่นอาจจะมีแบบโยงกันนิดหน่อยแบบว่าอ่ะคนนี้เป็นเพื่อนคนนั้นในเนื้อเรื่อง
อ่าใช่
ในเจ็ดเนื้อเรื่องอะ
แต่ว่าหลักๆในตอนของเราก็จะเป็นเราสามคนเป็น main ซะส่วนใหญ่
ก็คือเป็นตัวดำเนินเรื่องไป
ใช่ค่ะ
ก็มีเพื่อนมีเอิร์ธ
อ่า
มีแบบ
อยากบอกแล้ว
สุดยอดอะไรประมาณเนี้ย
มีมีมาย่ามีมาย่า
แซมมา
ใช่แซมแซมมาอย่างอย่างตัวตัวแท็กเองในเรื่องเนี่ยก็จะมีก็จะเป็นเพื่อนกับเอ่อสุดยอดซึ่งจะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเส้นเรื่องทั้งหมดเจ็ดเรื่องครับมันจะเชื่อมสัมพันธ์กันหมดเลยครับผม
มีลิงก์ลิงก์กันต่อไป
ลิงก์ลิงก์กันหมดเลยใช่ครับ
แล้วอย่างแซมมี่อะคะเขาบอกมาเลยว่างานนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนบุคลิกแล้วเป็นไงบ้างเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
อันเนี้ยเครียดมากค่ะ
นั่งสมาธิก่อนหรือยังไง
ทำไม่เป็นด้วยค่ะทำเนี่ยอยู่อยู่นิ่งไม่ได้น นะคะก็อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบว่าท้าทายหนูมาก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 ๆค่ะแบบก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดพยายามแบบถามทุกคนว่าแบบทำตัวละครเนี้ยสามารถทำแบบนี้ได้ไหมเพราะถ้าเป็นตัวเราจริงๆเราไม่ทำแบบนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ด้วยไม่คิดจะทำด้วยอะไรเงี้ยแต่แบบโอเคก็ลองลองทำดูได้แบบได้ลองอะไรใหม่ๆแบบตื่นเต้นดีค่ะก็ฝากดูในเรื่องด้วยนะคะว่าได้หรือไม่ได้กับบทแบบนี้
แล้วเราคิดว่าพอมารับเป็นนิ่งๆค่ะเรามีใครเป็นแบบเป็นแบบอย่าง
เอาจริงๆนะ <laughs> เอาจริงๆคือสลับกันเลยเหมือนแบบหนูก็จะถามว่าแบบถ้าตัวหนูอะเป็นน้องไพอาจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบน่าจะปรึกษาน้องประมาณนั้นนะคะ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว อ่าอ๋อใช่ใช่
อ่ะแล้วของพยาคะ
ของไทยก็จากบทที่เคยเล่นมาจะเป็นเหมือนน่ารักน่ารักใสๆเรียบร้อยอันนี้ก็จะแบบ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
บอกว่าไงดีนะใช้คำว่าอะไรดี
เอ่อ
หน้ามือเป็นหลัง
คือก็จะแบบออกแนวแก่นขึ้นห้าวขึ้นที่จะไม่เหมือนไพอาปกติทั่วไป
อ่า ไม่ใช่แบบหวานๆอ่าใช่ค่ะ
ใช่ ครับผม
แล้วมีแบบมีร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ก็คือจะเป็นซันนี่คนเดียวที่ร้องเพลงใน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ประมาณนั้น
เหมือนแต่ละเรื่องก็จะมีเพลงแต่ละเพลงอะค่ะแล้วก็จะมีคนร้องหนึ่งคน
แล้วคือเพลงนี้อ่าเรื่องนี้ก็คือจะเป็นเพลงของแซมมี่เลย
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วคือเปิดกล้องไปหรือยังหรือว่ามีแผนอะไรยังไงเมื่อไหร่บ้าง
อ๋อ
ก็มีเปิดกล้องไปถ่ายไปบ้างแล้วครับส่วนหนึ่งครับผม
เรื่องอื่นบางทีก็ถ่ายใกล้ใกล้จบกันแล้วแต่ว่าเรื่องพวกเราได้แบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆเพราะว่า
หน่อย ใช่
location ด้วยความโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลย่ยังถ่ายไม่ได้
ใช ครับ
มีใครมีคำถามบ้างไหมคะ อ่ะยังไงฝากฝากให้ทุกคนแบบว่ารอติดตามได้เลยค่ะ
ครับผมก็
เอาเลย
มา
ฝากให้ทุกคนติดตามนะครับ Seven Projects ทั้งโปรเจกต์เลยครับมีแต่ละเรื่องมีแต่ละเรื่องก็หลากหลายอารมณ์หลากหลายความรู้สึกออกไปอยากให้ทุกคนได้ลองติดตามกันริวคิดว่ามันเป็นสิ่งเอ่อซีรีส์ที่เป็นรูปแบบใหม่ของวาบิด้วยที่แบบว่า เราจะเห็น character ของแต่ละคนที่แบบว่าแตกต่างกันออกไปอย่างเห็นแซมมี่ก็จะแตกต่างออกไปอีกแบบนึงอย่างพี่พายอาร์ก็จะเปลี่ยน character อีกแบบนึงก็อยากให้ทุกคนได้ลองติดตามกันครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ